ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-453-3087 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-453-3087 นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC วันนี้ก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม รายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่1นะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับ องค์นี้ไม่ทราบสำนักนะครับพี่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไม่วัดสุทัศน์ก็วัดบวรนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ FC ครับนี่ วันนี้อาจจะพูดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับพอดี <coughs> เป็นหวัดนะพี่นะเจ็บคอนะครับเจ็บคอ นะพี่สวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้เลยครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะ ปิดได้เลยนะครับองค์นี้ปิดได้เลยเอาไป500 บาทนะครับ FC ขอ500 บาทสวยๆเดิมๆเลยนะครับ พระกิ่งเก่าสายวัดสุทัศน์นะครับ กริ่งดังนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับได้มา1รายการนะครับ ก็ต่อมานะครับรายการที่2นะครับจะเป็น พระปิดตาเก่าเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้เป็น น่าจะทางสายใต้นะครับหล่อโบราณนะครับเป็นทองแดงเถื่อนนะพี่นะ เป็นทองแดงเถื่อนสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันให้เช่าหากัน500 บาทนะ500 บาทเดิมๆแบบนี้เลยครับ FC ครับ ได้มา1องค์นะพี่นะ นี่ ใครชอบใจจัดได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ ปิดตาทองแดงเถื่อนไม่ทราบสำนักแต่น่าจะเป็นทางสายใต้นะพี่นะ เป็นทางสายใต้500 บาทนะรายการที่2ต่อมารายการที่3นะครับจะเป็นพระ ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงปู่แก้วปากทะเลนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ FC เช่าหากัน700 บาทนะครับเป็นเนื้อผงคุกรักพิมพ์ปั้นนะปู่แก้วปากทะเล นะครับ FC สวยๆเดิมๆนะครับพี่เนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะครับ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับอยากเช่าหาบูชาก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้โดยด่วนนะครับ นี่นะพี่นะสวยๆเนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะพี่เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ แบ่งปัน500 บาทเอ้ย700 บาทนะครับ FC 700 บาทเมื่อกี้พูดผิดนะพี่นะเอาไป700 บาทนะครับรายการที่3นะครับรายการที่3 ต่อมารายการที่4นะครับจะเป็น พระสมเด็จแบกม่านนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้เป็นพระ เนื้อดินผสมผงนะครับพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับพี่ เดิมๆแบบนี้นะครับเนื้อหาเก่าๆแห้งๆเลยครับ PPFC ท่านใดสนใจนะครับ แบ่งปัน400 บาทนะครับองค์นี้ ใครชอบจัดได้นะครับใคร ยังไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเอาให้ชอบให้ใช่ให้รักกันจริงๆนะครับแล้วสอบถามเข้ามานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ FC ครับ แบ่งปัน400 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จแหวกม่าน หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามรายการที่4นะครับรายการที่4ต่อมานะครับรายการที่5นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม2484นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเหรียญเก่าโบราณนะพี่นะเหรียญนี้นะครับ สวยแชมป์เลยครับ FC สวยแชมป์เลยครับนี่เห็นไหม ยันอักขระ การปั๊มต่างๆเหรียญคมชัด กระไหลทองยังอยู่นะพี่นะกระไหลทองยังอยู่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วดู ใบหน้าใบตาเนี่ยพี่เห็นไหม โอ้โหสวยๆนะครับ เหรียญเดิมๆนะครับ FC ครับกระไหลทองยังติดนะพี่นะ อายุ77ปีนะครับหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะครับนี่ นะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ เอาไป600 บาทนะครับ600 บาท รายการที่5นะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับองค์นี้เป็นเตารีดนะครับ สวยมากนะครับนี่ ด้านหลังเป็นหลังเรียบๆนะครับแล้วตะไบมานะพี่นะ ด้านหัวเนี่ยกระดกนิดนึงนะครับมีคราบเบ้า คราบตะกันให้เห็นนะครับ สวยแบบนี้นะพี่นะเอา500 บาทนะครับ เอาไป500 บาทนะครับ FC ครับ นี่นะพี่นะเห็นไหมขี้บงขี้เบ้าต่างๆสวยๆเดิมๆเลยครับพี่ๆครับ สวยๆเดิมๆเลยครับนี่ เดิมมากนะครับองค์นี้ เดิมมากนะครับ นี่นะพี่นะสำหรับ หลวงปู่ทวดเตารีด05นะครับแบ่งปัน500 บาทนะครับใครไวใครได้นะพี่นะพระสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับต่อมารายการที่7นะครับจะเป็น เหรียญปู่ดูนะครับเป็นเหรียญปู่ดูวัดสแกนะครับเหรียญนี้เป็นเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะ หลังยันนะพี่นะเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ ผิวสวยมากนะครับ ได้มา1เหรียญนะครับ FC ดูตัวตัดด้านข้างนะครับ ดูด้านหน้านะพี่นะ พระสวยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับพระสวยไม่มีตำหนิเลย ผิวไฟแดงๆนะครับ เอา500บาทนะครับแบบนี้เอา500บาทนะครับรายการที่7นะครับรายการที่7 500ต่อมารายการที่8นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปี08เนื้ออาปาก้านะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ด้านหลังเขียนว่า08แบบนี้นะครับ เอา500บาทนะครับเหรียญสวยเดิมๆแบบนี้ครับ เหรียญสวยเดิมๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมพี่ ค่อยๆพิจารณานะครับพระสวยนะครับนานๆเจอนะครับ FC ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะพี่นะ เหรียญมีสภาพผ่านการใช้นะครับแล้วดู คราบสารสนิมแดงเนี่ยมีขึ้นนะครับสำหรับ เหรียญนี้นะพี่นะได้มาแบบ1เหรียญสภาพสวยนะครับ เสมา08ปู่ทวดเนื้ออาปาก้า แบ่งปัน500บาทนะครับ500บาท รายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10เนี่ยรายการเมื่อกี้รายการที่8อันนี้รายการที่9นะเป็นเหรียญหล่อ ขอไปพี่เป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าปูดูวัดสแกนะครับนี่เป็นเหรียญรูปทรงโล่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เนื้อทองแดงนะครับ มีรอยจานนะพี่นะมีรอยจาน นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะพี่นะ ก็แบ่งปันอยู่แล้วนะครับเอา600บาทนะพี่นะ600บาทเหรียญพระพรหมสีหน้าปูดุนะครับนี่เป็นเหรียญรูปทรง โร่นะครับมีรอยจานเนื้อทองแดง สภาพผ่านการใช้มาบ้างเล็กน้อย แต่พระโดยรวมเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับ600บาทนะเป็นนะ600บาท รายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10นะครับเป็น พระปิดตาไม่ทราบสำนักนะครับองค์นี้เลี่ยมเงินมาหนาๆเลยพี่ เป็นปิดตาหล่อโบราณนะครับนี่ เนื้อทองผสมเก่าๆแบบนี้นะครับ ใครรู้ที่จัดได้เลยนะครับ แบ่งปัน 1,800 บาทนะครับ FC 1,800 บาทใครชอบใจ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพร้อมแบ่งปันให้เลยนะครับ FC พร้อมแบ่งปันนะครับ 1,800 บาทนะครับสวยๆนะครับซอกแขนลึกๆนะครับ ใบหน้าใบตาติดชัดเจนดีนะพี่นะเลี่ยมเงินหัวสิงแบบนี้นะครับ สำหรับรายการที่10นะครับ 1,800 บาทนะครับ FC 1,800 บาท ต่อมารายการที่ 11 นะครับจะเป็นพระปิดตางาแกะเก่านะพี่นะองค์นี้ไม่ทราบสำนักเลยพี่ เป็น ปิดตางาแกะแล้วเลี่ยมเงิน สวยๆนะครับ ได้มา1ชิ้นนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยพี่ ชิ้นนี้เก่าๆเลยนะครับพระปิดตางาแกะนะครับ ไม่ทราบสำนักแล้วเลี่ยมเงินมาหนาๆเลยนะพี่นะ ชิ้นนี้เลี่ยมเงินมาหนาๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ FC ครับ เดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับใครชอบ จัดได้จัดนะครับแบ่งปัน 2,500 บาทนะครับ เอาไป 2,500 บาทเก่าๆนะครับเลี่ยมเงิน ขึ้น เป็น ซุ้มหนาๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ 2,500 บาท ใครชอบจัดได้เลยนะพี่นะแบ่งปันเลยนะครับแบ่งปัน ต่อมารายการที่12นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม B นะครับองค์นี้ หล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมสภาพสวยๆเดิมๆอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ ดูกระแสโลหะนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่นะครับเดิมๆนะครับพี่ครับ นี่นะครับนี่จมูกโด่งชมพู่นะครับรอยยิ้มลึกๆเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะพี่นะ พระสวยสมบูรณ์โลหะเก่าๆนะครับเอา400 บาทนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้นานๆเจอนะครับสวยๆนะครับ400 บาทนะครับรายการที่12นะครับ FC ต่อมารายการที่13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเลี่ยม เก่าแบบนี้นะครับ เห็นไหม เดิมๆนะพี่นะ เหรียญเดิมๆเหรียญสวยๆนะครับ แบ่งปันนะครับ FC ครับ เอา เท่าไหร่ดีพี่สำหรับเหรียญเนี้ยเอา500 บาทแล้วกัน เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่สภาพสวยๆเดิมๆนะ นานๆเจอสภาพสวยแบบนี้นะพระอยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะครับเลี่ยมเดิมๆ500 บาทนะ500 บาท ต่อมารายการที่14เป็นมีดนะครับหลวงพ่อเดิมมีดปากกานะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเขาเรียกว่าเงิน เป็นเงินชุบทองหรือว่าเลี่ยมอะไรนะ ไมคอนนะพี่นะอันนี้ไม่แน่ใจ แล้วดูนะครับมีรอยจานนะครับเอา 1,000 บาทแล้วกันมีดด้ามนี้นะครับ ขอ 1,000 บาทเก่าๆเลยพี่ เห็นไหม เดิมๆนะครับมี1ด้ามนะครับพี่มี1เล่มนะครับมีดปากกา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับขอ 1,000 บาทถ้วนๆนะครับ ใครชอบพร้อมจัด ได้เลยนะครับใครชอบพร้อมจัดได้เลย ก็พร้อมแบ่งปันนะครับพร้อมแบ่งปัน 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะพี่นะสวยๆเนี่ย ได้ไปก็ใช้ได้เลยนะพี่นะ 1,000 บาท รายการที่14นะครับ14เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแว่นแป๊บนึงนะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่15นะครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเอา400 บาทนะครับเหรียญนี้400 บาท ปี 2518 นะครับ เหรียญสวยนะครับ มีต่อโค้ดนะครับคมชัดเจนดีนะพี่นะ ขอ400 บาทนะครับหยดน้ำปู่ทิมปี 18 ทองแดงลมดำนะครับ เดิมๆเลยพี่ผิวน้ำมันแก๊ปยังอยู่นะครับ ต่อมารายการที่16นะครับจะเป็นรูปหล่อหลังเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดปี 05นะครับองค์นี้เลี่ยมเงินชุบทองนะพี่นะ แบ่งปัน 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท ดูขี้เบ้านะครับ ร่องรอยการเทหล่อ พระสวยเดิมๆนะพี่นะ เป็นงานเลี่ยมเงินชุบทองนะพี่นะ สวยๆนะครับพร้อมใช้ขึ้นคอ แบบนี้เนี่ยขึ้นคอแล้วแบบผมว่าโชว์ได้เลยนะครับ โชว์ได้เลยนะพี่นะโชว์ได้เลย สวยๆเดิมๆนะครับ FC ครับ สวยๆเดิมๆนะครับขี้บงขี้เบ้า บึกๆเลยนะพี่นะบึกๆเลย แล้วเป็นงานเลี่ยมเงินชุบทองเนี่ยเอาไว้ใช้แบบคล้ายๆทองคำเลยพี่ คล้ายๆทองคำเลยครับสวยมากนะครับ ชิ้นนี้ 1,800 บาทนะครับ รายการที่16นะครับพี่ ต่อมารายการที่17ครับ เป็นเหรียญ พระไพลีพินาศนะครับเนื้อเงิน ลงยานะครับเนื้อเงินลงยาสวยๆนะครับ2495นะครับ FC เอาไป900 บาทนะครับ เป็นเหรียญ เนื้อเงินลงยานะครับ เดิมๆนะพี่นะสวยๆแบบนี้เนี่ย เห็นไหม พิมพ์เพิ่มคมชัดเจนดีนะพี่นะ พิมพ์เพิ่มคมชัดเจนดี 1,000 เอ้ย900 บาทเอา900 บาท รายการที่17นะครับ900 ต่อมารายการที่18นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะครับองค์นี้เอาไป400บาท ผิวสวยกิ๊บเลยนะพี่นะ องค์นี้ผิวสวยกิ๊บเลย เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะพี่นะ เดิมๆแบบนี้ยันคมๆแบบนี้นะครับ ใครชอบพร้อมจัดได้เลยนะครับ400 บาทนะพี่นะหลวงพ่อพรหมพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็มนะครับเนื้อทองระฆังนะครับพี่เนื้อทองระฆัง400 บาทนะครับรายการที่18ต่อมารายการที่19นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเอาไป 1,600 บาทนะครับเป็นงอแกะเก่าๆสวยๆด้านใต้ฐานเนี่ยมี ฝังตะกรุดทองคำนะครับ ขอ 1,600 บาทนะครับ FC ผิวฉ่ำๆสวยๆเลยนะครับ ได้มา1องค์นะพี่นะ ได้มา1องค์ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับ นานๆเจอผิวฉ่ำๆนะครับสวยๆแบบนี้เนี่ย เห็นไหม เดิมดีนะพี่นะ แบบนี้ถือว่าเดิมดีนะครับ 1,600 บาทนะมีตะกรุดทองคำด้านใต้ฐานนะครับ ปิดตาพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการนี้ รายการที่19นะครับ19ต่อมารายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ปี 2521 หลังยันหนุมานเนื้ออัปปาก้า เอาไป400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ FC สวยๆยันคมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆเลยพี่400 บาทนะ ใครชอบพร้อมจัดได้เลยนะครับหลังยันหนุมาน รายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่21นะครับจะเป็น จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้เป็น จอบหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะครับ ดูตามซอกนะครับเห็นไหมลึกๆนะครับพี่เนี่ยปากปงปากปิงนะครับ เก่าๆเนื้อหาเก่าเนี่ยถึงยุคเลยนะครับผิวพรรณขึ้นเกล็ดกระดี่สวยๆเลยนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการที่21นะครับ21ขอ500 ต่อมารายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่า 2466 นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับกระไหลทองสวยแชมป์นะครับ ยันเยินคมชัดหมดนะพี่นะ ยันเย็นคมชัดหมดนะครับ สวยแบบนี้นะครับใครชอบแบ่งปันให้นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทนะพี่นะเหรียญปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญทองแดงห่วงเชื่อมกระไหลทองสวยๆนะครับ500 บาทรายการที่ 22 เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะพี่นะ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับเมื่อกี้รายการที่ 22 ต่อมารายการที่ 23 นะครับจะเป็นตะกรุด หลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตก ดูเชือกดูลักเก่าๆแบบนี้นะครับ เอาไป 1,400 บาทนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทานะครับเชือกเก่าลักเก่านะพี่นะ เดิมๆนะครับผิวพรรณ เก่าๆแบบนี้นะพี่ นี่ดูลักได้พี่เห็นไหม เชือกเก่าแห้งแก๊กนะครับ ดอกนี้นะพี่นะนี่ หลวงพ่อทาชัดเจนนะครับวัดพะเนียงแตก รายการที่ 23 นะครับ23 1,400 บาทนะครับ ใครชอบจัดได้จัดนะครับ ต่อมารายการที่ 24 เป็นพิมพ์ปั้นนะครับพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับปากทะเลนะพี่นะ องค์นี้เอาไป 1,700 บาทโอ้โห เอาไป 1,700 บาท เป็นพิมพ์ปั้นนะครับนี่มีหลายองค์ด้วยนะพี่นะ เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆนะครับ มีปิดทองเดิมๆเนื้อเก่าแห้งๆนะครับ FC เนื้อเก่าแห้งๆแบบนี้ นะดูนะครับ นี่พวกเม็ดคุกลักนะครับเห็นไหมแดงๆเลยพี่ แดงๆเลยนะครับ สวยมากนะครับสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปั้นปู่แก้วปากทะเลนะครับ องค์นี้ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท รายการที่ 24 นะพี่นะ ต่อมารายการที่ 25 นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ เนื้อนวะโลหะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ องค์นี้แบ่งปันให้ FC 1,900 บาทนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะนะพี่นะ ปู่ทิมนะครับนี่ดูการปั๊มนะครับ เห็นไหมมีเส้นซ้อนเลยพี่เห็นไหมรอยบล็อกขยื่นนะครับ ผิวเนี่ยเป็นเนื้อนวะชัดเจนเลยนะครับ 1,900 บาท ใครชอบพร้อมจบนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มีต่อโค้ด ผิวไฟแดงๆนะพี่นะ ผิวไฟแดงๆ ต่อโค้ดนะพี่นะ หน้าตาติดชัดพระสวยๆนะครับ นานๆเจอกันอยู่แล้วนะครับ พี่ๆ FC รู้ดีกันอยู่ดีนะครับ รู้ดีกันอยู่แล้ว 1,900 บาทนะครับ รายการที่ 25 ต่อมารายการที่ 26 เป็นเขาเรียกว่าเม็ดแตงปู่ทวดนะครับ เอา 1,800 บาทนะครับ องค์นี้เลี่ยมเงินหัวสิงหนาๆเลยนะครับ FC เป็นบล็อกนอแตกนะพี่นะเป็นบล็อกนอแตก เดิมๆสวยๆนะครับ นี่นะครับวัดช้างให้นะครับ FC เดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับเม็ดแตงปู่ทวดนะครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับ 1,800 บาทนะครับ รายการที่ 26 นะครับ 26 ต่อมา 27 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา 5 ชายนะครับ FC เอาไป 350 บาทนะครับ ใครชอบพร้อมจัด ผมพร้อมส่งให้นะ 350 บาท เก็บเงินปลายทางได้นะครับ สนใจจริงก็โทรเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนี่เดิมๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ นานๆเราจะเจอนะครับ เอาไป350นะครับ350ต่อมารายการที่ 28 เป็นเหรียญบุหลิวนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟไฟเลยเอา 350 เหมือนกัน อันนี้รายการสุดท้ายนะ รายการสุดท้าย มีต่อโค้ดนะพี่ เนี่ยวัดไร่แตงทองนะครับหลวงปู่หลิวนะครับนี่เห็นไหมโค้ดชัดเจน 350 บาท ผิวไฟแดงๆเลยนะพี่นะ ผิวไฟแดงๆเลย รายการที่ 28 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ